นี่ฮาวค่ะนี่ฮาวนะคะสวัสดีค่ะในทุกคนสวัสดีกันนะคะมาคราวนี้จะมาช่วงอะไรช่วงรอบบ่ายกันดีกว่านะคะช่วงรอบบ่ายกันนะเนะนะมื่อซื้อลฟ์รอบบ่ายแล้วเพราะว่าเราสืบมีข้อมูลแน่นมากๆเลยนะคะที่อยากที่จะทำไมอยากที่จะคุยกับเรานั่นเองนะ,คะใครเข้ามาแล้วนะคะไปกดแชร์กันก่อนเลยนะคะไปกดแชร์กันก่อนเลยให้ทุกคนได้แบ่งปันความรู้กันนั่นเอง อ่ะคะ่ะโอเคไหมวันนี้เราซื้อวันนี้เราซื้อบอกเลยว่าเป็นช่วงที่แบบทุกคนได้เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นช่วงที่ลดมากๆแพงมากๆพอ,อะไรเพราะนี้จะให้ทุกคนนะคะถามจีนตอบจีนเลยเดี๋ยวเย้เรจะถามเป็นภาษาจีนแล้วทุกคนต้องตอบแบบเราซื้อบบเป็นภาษาจีนโอเคไหมโอเคกะน,นะคะอ่ะใครเข้ามาแล้วนะฝากกดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้เราซื้อด้วยนั่นเองนะยเราจะไปอยู่สิ่งกดไลค์กดแชร์ก่อนนะอือ บอกเลยว่าวันเนี้ยบอกเลยนะคะว่าวันนี้ยความรุนแรงจุกๆเลยนะต,ตึงตึงอะไรเออใครเข้ามาแล้วนะคะสวัสดีค่ะหวันเชี่ยค่ะนะคะ ติดหวานช่างหาตลอดหวานช่างก็คือช่วงกลางคืนนะเราซื้อติดหวานช่าง่าตลอดเลยเพราะอะไรเพราะเรานะคะชอบไลฟ์ตอนกลางคืนถูกต้องไหมเออแต่วันนี้นะคะเปลี่ยนมาเป็นไลฟ์ตอนกลางวันแล้วนั่นเองเพราะกลางวันก็คืออะไรเชียายวห่าวนะคะเชียายวห่าวนะเดี๋ยวเราจะรอก่อนนะคะเราเพื่อนๆเข้ามาก่อนคราวที่แล้วว่าเราซื้อสอนวิธีการทำไมเราบสอนวิธีการเขาเรียกว่าอะไรนะ พูดจีนยังไงนะคะให้มันแบบเลิศๆปังๆเออพูดจีนยังไงให้มันแบบเป็นธรรมาชาติมากที่สุดนั่นเองนะคะทำไปแล้วนะไปดูกันนะคะ่าสวัสดีค่ะสวัสดีโอ้ยโย่อ่ะเราเสือขิดขึ้นมาได้ใช่ไหมว่า ว่าเออเราเสือจะทําอะไรดีนะที่มันจะทําให้นักเรียนนะคะหลายๆคนน่ะเขาได้มีความมั่นใจในการในการพูดภาษาจีนมากคืนนั่นเอง,เองนะอ่ะเราสืบอกก่น,นะช่วงที่เราเสือเรียนมาอย่างเงี้ยะคะ่ะแต่เราสืบก็องไปเขียนนะวันนี้ไปเขียนบทความมาด้วยนะคะในใน a ฟ e b o o k ด้วยกับไปอ่านก็ได้นะคะมันเป็นหลายช่วงที่เราเสือได้ ได้เรียนภาษาจีนมาค่ะนานมากเราซื้อพอมาตอนแรกตัวเองเอ้ยตัวเองก็เรียนไม่นานนะแต่ว่าพอมาเรียนแล้วอะค่ะรารู้สึกแบบหุ้ยตัวเองอะเรียนภาษาจีนนานมากเลยนะนานนานมากๆเลยนะคะแต่สิ่งที่เราสุดได้ก็คือยังพูดทาไมยังพูดจีนไม่ได้สักทีอะเออพูดจีนไม่ได้สักทีหมายถึงว่าพูดจีนแบบอือ ก็จีนเแค่แบบงำงับเป็นคำๆอ่ะยังไม่ได้นะคะเออหรือไม่ก็ฟังประโยคยาวๆอย่างงี้ก็ยังไม่ได้อีกเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราสึกเป็นอะไรที่แปลกมากแต่ตอนนั้นเคยไม่คิดว่าแปลกเนาะเพราะทุกคนก็เป็นเหมือนกันหมดทุกคนก็เป็นเหมือนกับหลอดซื้อหมดนะคะก็คืออะไรยังพูดจีนไม่ได้ก็คือเราเรียนจีนมานานละเรียนจีนมานานละแต่เราก็พูดไม่ได้สักทีใช่ไหมอือแล้วเขาเนี้ยหลอซื้อค่ะก็เลยเหมือนเรา เรียนไปด้วยแล้วก็พอได้ไปจีนใช่ไหมมันก็ทําให้เราสึกว่าเฮ้ย <c oughs> เรากล้าพูดมากขึ้นแลวเราก้าพูดมากขึ้นแล้วนะเสียดายเวลาน้อยไปหน่อยนะคะก็เลยต้องได้กลับมาเนาะแล้วพอจากนั้นนะ่ะพอเป็นช่วงโควิดใช่ไหมเราซื้อก็ไม่ได้ไปเจอใครอีกนะคะพอไม่ได้ไปเจอใครอีกปบลแล้วทาไมต่อละก็เขาเรียกว่าอะไรนะเราก็เราก็แทบไม่ค่อยได้ใช้อะเราจะคุยกับใครคุยกับคนไทยเหรอใช่ไหมตอนน้ะคุยกับคนไทยเหรอ เพื่อนก็คือกลับกันหมดไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะเออเราก็ค่อยได้ใช้กันนะแต่พอมีจุดจุดหนึ่งที่เราสู้บอกเฮ้ยไม่ได้แหละฉันจะต้องพัฒนาตัวเองฉันจะต้องอะไรฉันจะต้องพูดจีนให้ได้ก็คือตอนที่เราซื้อเป็นเาซื้อนะพูดจีนได้หมายถึงอะไรพูดจีนให้มันคล่องปลอกฉันเป็นอาจารย์ฉันเป็นคุณครูที่จะสอนเด็กแต่กจรินะฉันเป็นครูที่สอนเด็กฉันเป็นอาจารย์ค่ะแล้วทําไมฉันถึงยังพูดจีนไม่คล่องสักที ทำไมฟังเราซื้อถึงยังไม่ได้สักทีเออมันก็เลยทําให้เราซื้อรู้สึกว่าหุยไม่ได้แหละฉันต้องเปลี่ยนตัวเองนะคะฉันต้องเปลี่ยนตัวเองเลยนะแล้วคราวนี้ค่ะเราซื้อก็เลยได้เขาเรียกว่าอะไรนะฝึกตัวเองค่ะน,น,น,น่าบอกเทคนิคเนาะเออนะคะเราซื้อก็เลยได้ฝึกตัวเองนะคะฝึกตัวเองว่าเฮ้ยฉันต้องเป้าแล้วว่าฉันต้องพูดจีนให้ได้ไม่ว่า,างไงฉันต้องพูดให้ได้สรุป พูดได้จริงๆเราซื้อพูดได้เลยนะคะคือในหัวเราซื้อมันมคาศัพท์อยู่แล้วเออเรามีคาศัพท์อยู่แล้วและอะไรบางคนจะมีคําศัพท์มนในหัวเยอะเหมือนเราซื้อแต่มันพูดไม่ได้อะคําศัพท์เยอะมากแต่มันพูดไม่ได้แบบทำไมมันฉันพูดไม่ได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยฉันพูดอุ้ยฉันพูดไม่ได้เลยนะคะเออฉันพูดไม่ได้ <S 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 สักทีหนึ่งจนจนเราซื้อคิดว่าเฮ้ยมีคําศัพท์เยอะแล้วทาไมอะเรียนเยอะแล้วยังไงอะแต่พูดไม่ได้กทีมันคือเป็นศูนย ถูกต้องปะเออผู้ไม่ใชทีมล้วก็เป็นศูนย์ใช่ไหมพอพอที่ได้อย่างนั้นนะคะหล่อซือก็เลยโอเคไม่ไดฉ้ฉันต้องฝึกให้ได้นะคะเหมือนที่เราสือพูดไปนะอืมและวันนี้นะคะเราเนี่ยเออหล่อซือจะเอาคาะรี่กนะข้อมูลเล็กๆน้อยๆ,ๆ,ๆ,ๆนะคะในคอร์สเนี่ยมาให้พราะเราเรียนกันก่อนโอเคไหม ออมาให้พวกเราเรียนกันก่อนนะคะมาช่ว,ว่าเอะคอสเนี่ยของลอาซอเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะเออมันเป็นยังไงนะคะเอาเราอเอาข้อมูลเนี่ยมาให้เลยนะเออเป็นข้อมูลไม่ได้ทั้งหมดทั้งคอสนะถ้าทั้งบททั้งคอสก็คือก็คือเราสุอปล่อยฟรีไปเลยนะคะแนะั้นะคะเอาแค่ข้อมูลแบบว่าเฮ้ยเด่นเด่นน่าสนใจก็พอคืออะไรถามจีนตอบจีน มมอมถ่าเราซื้อทุกๆคนก็มีถามจีนตอบจีนค่ะเราซื้อทุกคนก็มีถามจีนตอบจีนแต่ถามว่าหนูเรียนเนี่ยถามจีนตอบจีนเนี่ยไปเรียนที่ไหนอะคะเราอะ่ะกล้าวไปพูดไหมล่ะเอ,อเราได้กล้าวไปพูดกับคนจีนหรือ,อยังคะหรือกล้าวไปพูดกับที่ใช้ภาษาจีนหรือ,อยังใช่ไหมอ่ะเดีย๋ยววันนี้เราจะมาลองดูกัน อะคะโอเคใครที่เข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์ like, กดแชร์ share, กดถูกใจให้ด้วยนั่นเองนะอย่าร้าจ,จะเริ่มสอนเลยแล้วกันนะโอเคไหมขอดูมน้ำแปบบ๊บเ <c oughs> สียงแฮงเสียงแฮบบงแบบไม่ไหวเลยเนี่ยวิเสียงมานะ่ะอ่ะมาวันนี้นะคะจะเป็นบทสนทนาแค่แบบว่าถามจีนตอบจีนเนาะเออจะไม่ได้แบบยาวเป็นแพลตเทิร์แบบบุ้มเป็นบทความขนาดนั้นนะคะเพราะอะไรเพราะว่าบทความเราซอรู้สึกว่า มันก็เรียนได้แหละนะคะเรียนได้นั่นแหละเพราะเราซื้อก็มีมีนะคะมีเขาที่แล้วมันจะเป็นเรื่องชีโซหันะคะมันก็มีแต่เรสึกว่าถ้าถ้าเป็นไลฟ์อย่างเงี้ยแล้วคือคนส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นคนที่ทําไมคะทั่วไปอยากจะดูอยากจะพูดอะไรอย่างเงี้ยเราก็จาได้เป็นคำๆโอเคไหมเราซื้อแต่เนื้อหาไม่ได้เยอะมากแต่ใช้ได้จริงเอาไปใช้ได้เลยโอเคไหมอ่ะโอเคค่ะมาคําแรกค่ะที่ทุกคนต้องรู้ต้องรู้เลยเรียนจริงต้องดูถ้าไม่รู้ก็คือ out โอเคไหมอ่ะก็คือคำนี้ค่ะมาออกเสียงตามเขาว่าจึงๆต้องกับอืมอ่ะได้แหละมาออกเสียงตามเขาว่านีห่าวนี้่าวนี้่าวโอเคอ่ะนีห่าวก็คืออะไรนะคะนีห่าวตัวเนี้ยเคยเจอแล้วทุกคนนะคะถามว่าเราซื้อทำไมถึงยังใช้นีฮ่าวอีก เอาคำทั่วไปเหมือนเธอไปทักทายสวัสดีค่ะเธอไม่ใช้คำว่านี้ห่าหรออาจจะมีคําอื่นก็ได้นะคะแต่นี่คือคําพื้นฐานเบสิกเรา้อให้รู้คํานี้ก่อนคือคําว่าหนีเห่าหนีห่าก็คือแปลว่าอะไรสวัสดีใช้ในทั่วทั่วไปเลยนะคะสวัสดีใช้ทั่วไปเดินเจอใครหนีห่าเดินเจอใครหนีห่านะคะหรือถ้าใคร a d v a n c หน่อยเราก็ใช้ว่าเป็นอะไรชูชูอายีหนีห่าคุณลุงคุณป้าหนีห่าวม่หนีห่า ป้าป่านี่เหา่าป้าปา่าเห่าม่าหา่าอย่างนี้ก็ได้นะคะเออถ้าใครว่าหน่อยหรือเหล่าชื่อเหา่าเหล่าชือก็คืออะไรคุณครูนั่นเองนะเหล่าชื่อเห่าก็คืออะไรสวัสดีคุณครูใช้เลยเก็บป่ะเก็บถัดมาค่ะนี่เห่าไปแล้วอ่ะประโยคนี้เอาสิ่งตามเขาว่ากลับไป你吃饭了吗 นีชอฟานเลมาอ่ะเวลาออกเสียงนะคะหลายคนจะชอบติดมากเวลาออกเสียงนะยาอ,อกเสียงเป็นอาขยาดนะคะเหมือนเมื่อกี้นะเมื่อกี้คือเราซืออ่านในฟังนะคะแต่ถ้าออกเสียงจริงๆพูดให้มันเข้าปากพูดยังไงเข้าปาก,าปากคือพูดยังไงเช่นนีชูฟ่านเลมาหนีชูฟานเลมาเห็นไหมว่าเราซื้อนะคะจะมีการพูดที่มันทำไมกระชับมากยิ่งขึ้นอ่ะพูดเร็วก็คือพูดมันเข้าปากเหมือนคนกินข้าวเราอย่าง เราสืบเปรียบเทียบห้นะสมมติพ,พูดภาษาไทายหนูบอกว่าคนกินข้าวแล้วหรือยังเวลาหลูไปใช้จิ้งอะ่ะเขาจะงงไหมเขายัง<ข>ไม่งงแต่เขาจะลุนเพราะแบบอุ้ยเธอเธอจะพูดจบไหมเออเธอจะพูดจบไหมเขาจะลุนมากบอกอุๆๆๆ้ยเธอจะพูดจบไหมคุณกินข้าวแล้วหรือยังใช่ไหมแต่ถ้าสมมุติค่ะเราบอกเหมือนพูดภาษาไทายเลยก็คืออะไรคนกินข้าวแล้วยังหรือเธอกินข้าวแล้วยังอย่างเงี้ย ดีกว่าปะอ่าเพราะฉันภาษาจีนนะคะฝึกพูดนะกระชับขึ้นค่ะเป็นจากหนี่ชิฟันเลอมาที่ทุกคนเชนให้กระชับขึ้นค่ะเป็นห okay, นี่ชิฟันเลอรมาหนี่ชิฟันเลอรมาเขี๊ยะคุณกินข้าวหรือยังหนี i, tu, ad, ่ชิฟันเลอรมาเห็นไหมเราจะนะคะจะอ้าปากกว้างขึ้นนิดนึงนี่ชิฟันเลอมาเราจะเป็นนี่ชิฟันเลอมาโออเธอคนฟังเราฉันจะหลับ เป็นหนีชิฟัน了าหนีชิฟัน了าคนกินข้าวแล้วอยากเข้าปะอ้มันง่ายจังเลยค่ะลอเสืออ่ะประโยคนี้นะคะใช้ยังไงเนาะหนีชิฟัน了吗ก็คืออะไรก็คือคน่ยกินข้าวแล้วยังนะคะก็คือใช้ถามได้บุคคลทั่วไปสมมติหนูไม่อยากใช้คำว่าหนีห่าวหนูสนิทกันมาระดับหนึ่งห,หนูสนิทกันมาแล้วระดับหนึ่ง,น,น,น,ะน,งนะคะหนูก็ใช้เป็นคําว่าอะไรหนีชิฟัน了าคือกินข้าวแล้วยังนะคะคนตอบเนี่ย เวลาคนฟังเขาจะบอกโอ้โอ้รู้สึกแบบกระชับมิดมากยิ่งขึ้นนะคะเออนั่นเองนะแต่เวลาตอบตอบยังไงละ่ะถ้าบอกว่าฉันกินข้าวแล้วนะคะฉันกินข้าวแล้วต้องพูดยังไงนะออกเสียงตามเขาว่า,าช้าๆก่อนนะว่า我吃饭了我吃饭了อ่ะคราวนี้ลองกระชับดูนะคะเพื่อให้มันกระชับขึ้นนะแต่ยังพูดเป็นคำๆอยู่นะ เป็นวอชิฟัน了วอชิฟ okay, ัน了เข้าใจไหมวอชิฟัน了นะคะก็คือชันเนี่ยกินข้าวแล้วชิฟันตัวเนี้ยค่ะชิวบอกว่ากินฟันมีฟันนะคะคือข้าวกินข้าวชิฟันคือกินข้าววฉันเลอแล้วเลยแปลว่าฉันเนี่ยกินข้าวแล้ววอชิฟันละเข้าใจไหมแต่ถ้าบอกว่าเฮ้ยเราส่วนหนึ่งยังไม่ได้กินข้าวละอ่ะเพิ่มให้ ถ้ายังไม่ได้กินข้าวนะคะให้ผู้ประโยคนี้ซึ่งเราซื้อขอเขียนก่อนแป๊บหนึ่งนะคะเป็นว่ Whoa, <I> ไม我还没าน สีมันอาจจะสลับกันหน่อยนะเพราะว่าเราสื่อใช้ปากกาเขียนนะคะอ่ะมาสมมุติถ้าบอกว่าเฮ้ยอ,อ่ะลงอ่ะฉันยังไม่เขียนมาเห็นไหมไม่เขีนนยนหรอกนะฉันยังไม่ได้กินข้าวค่ะใ,ใช้คํานี้ค่ะว่าออกเสียงตาว่า I haven't eaten I haven't eaten อ,อะคำนี้พูดให้กระชับลงค่ะเป็นกระชับขึ้นเป็น I haven't eaten ว่าหายไ่ฟันนะคะคือฉันยังไม่กินข้าวนั่นเองนะคะหายไม่แปลว่ายังนะเหมยตัวนี้ก็คือไม่มีไม่ได้นะคะชิฟฟันคือกินข้าวฉันน่ยยังไม่ได้กินข้าวก็คืออะไรล่ะสมมติมีคนถามว่าอะไรหนีช่อฟันลงมาก็คือคนกินข้าวเรายังใช่ไหมแล้วหนูบอกเขาว่าฉันยังไม่ได้กินข้าวค่ะคือตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวแต่ทําไมในอนาคตค่ะก็ได้กินก็คือภายในวันนั้นสมมติกลางวันไม่ได้กินแต่บ่ายก็หยอกไปอาบไปกินได้ถูกต้องปะ เออก็จะเป็นว่อหาเม็ชืนฟ้านนะคะก็คือฉันยังไม่กินข้าวแต่ทําไมเราซื้อมาไม่ใช่ปู้ล่ะเออทําไมถึงไม่ใช่ปูล่ะคะเป็นว่ปูชืฟัานนะอันนี้ออกมาตากันเยอะนะว่อปูชืฟัานค่ะคือยังไงปู้ตัวนี้แปลว่าไม่เาใส่เขียนให้ดูปูตัวนี้ค่ะแปลว่าไม่เป็นการปฏิเสธเลยโดยชิเชถ้าสมมติอะหนูบอกว่าว่ปูชืนฟ้านเออว่ปูชืนฟ้านคือฉันยังไม่กินข้าว คือไม่กินเลยนะคือสมมติสมมติมีคนถามหนือว่าหนีชูฟันแล้วมาคือคุณกินข้าวไม่บอกว่าปูชูฟันคือใชนไม่กินข้าวคือกลางวันไม่กินบ่ายไม่กินเย็นไม่กินคืจะไม่กินเลยอันนั้นนะคะก็คืออะไรไม่กินไม่เอานะเพราะฉะนั้นเวลาใช้นะคะบอกว่าเออหัวหาแหม่ชูฟันก็พอนะคะหัวหาแหม่ชูฟันก็พอนะไม่ต้องเอาบปูชูฟันนะคะมาค้ังคนฟังจะแบบว่าฉันไม่กินมันก็ดูแบบดูห้วนไปหน่อยเนาะ อ่ะถัดม,มาค่ะเอ๊อยากถามหน่อยสิไปแบบว่าไปเที่ยวกันหรืออะไรเงี้ยเราจะอยากถามว่าเฮ้ยคุณนะี่ชอบกินอะไรนะคะไปใช้กับแบบว่าบุคคลที่เราแบบอยากที่จะใช้ได้เลยนะคะอ่ะออกเสียงตามเขาว่าเอียงๆไม่อย่างอ่ะนี่นี่สีฮวนชื่อสมนี่สีฮวน ชื่อะอะไรอะคะน,นี้พูดรวบค่ะเป็น你喜欢吃什么你喜欢吃什么เอามาดูกันนี่ตัวเนี้ยแปลว่าคุณนะคะนี่ตัวเนี้ยค่ะแปลว่าแปลว่าคุณสีฮวนสีฮวนคำเนี้แปลว่าชอบนะคะชอบนะสีฮวนนะคะนี่สีฮวนฉันชอบชอบอะไรล่ะคะชื่อชื่อเมื่อกี้เลยที่แปลว่ากิน 什么ลยตัวนี้แปลว่าอะไรนี้สีฮวนชืเฉลยก็คือคนเนี่ยชอบกินอะไรคนชอบกินอะไรนะคะใช้ถามทั่วไปได้เลยนะคะว่านี้สีฮวนชืเฉลยคือคนเนี่ยชอบกินอะไรนี่อาจจะบอกว่าชอบกินชอบกินนู่นกินนี่กินนั่นอะไรก็ว่าไปนะคะใช้ได้ถามทั่วไปเลยสีฮวนชืเฉลยถ้าอยากจะตอบเพราะว่าฉันชอบกินตามด้วยสิ่งของที่ชอบนะคะอ่ะออกเสียงตามฉันชอบกินตามดสี่ชนะค่ออกเ 我喜欢吃คัน,นี้ลองพูดกระชับขึ้นเป็น我喜欢吃我喜欢吃นะคะอ่ะ我喜欢吃คืออะไร่ะฉันชอบกินวแปบลบว่าฉันนะคะ喜欢吃คือชอบฉันชอ,ชอากินนะเอออีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าเขาถามหนี่นี่แปลว่าคุณนะคะแล้วเขาถามหนี่ให้ตอบว่าวอเวลาตอบตอบวอนะเราไม่ตอบว่าหนี่นะคะ มันสมมติมัเฉพาะไมงคนบอกแปลกๆกันนี่สูตรเอถามว่านี้สีฮวนชื่อ什么มคนชอบกินอะไร B ตอบว่านี้สีฮวนชื่อฉันชอบกินไอ้คุณชอบกินแปลกไหมแปลกนะคะเพราะะนั้นถ้าเขาถามนี่ต้องตอบวอนนะว่าสีฮวนชื่อสมมติเราชอบกินชอบกินอเมี่ยนเปล่า อยากย条ดิว่ะนะคะ面条เอาบะหมี่นะเราชอบกินบะหมี่ก็บอกวว่าฮ我喜欢吃面条。我喜欢吃面ชอบกินบะหมี่นะหรือถ้าสมมติหนูยังไม่รู้ค่ะว่าเอ๊ะอาหารชนนี้สมมติกะเพราอย่างเงี้ยค่ะข้าวกะเพราหมูสับเราซว่าเอ่อหนูยังไม่รู้เลยค่ะว่ามันพูดจีนยังไงหนูก็ทับสับไปเลยค่ะว่า我喜欢吃กะเพราหมูสับ。เ我喜欢吃กะเพราหมูสับนะคะแล้วก็อะไรแล้วก็คนจีนก็จะงงว่าเอ๊ะจะคืออะไรนะกะเพราหมูสับบอกไปเสิร์ฟเอง ไปเซิร์ชเองค่ะฉันที่แกบ,บอกดูแค่รูปก็พอนะแต่คนจินชอบกินนะข้าวหมูสับนะคะจับสบกันตรงเพราะอะไรเพราะว่าไม่เคยสั่งอะไรให้กินเลยแต่ข้าวหมูสับลรอเล่นนะคะเออถัดมาถัดมาอันนี้ค่ะเอาเสียงตาม你ี欢喝什么你喜欢喝什么你喜欢喝什ะ แปลว่าอะไรนี้สิวันเธอเมเมื่อกี้นี้สิวันชื่อลมชอคือกินใช่ไหมส่วนเธอแปลว่าอะไรเธอคนนี้แปลว่าดื่มนะคะนิสิวันนี่แปลว่าคนสิฮวันคือชอบเธอตัวนี้แปลว่าดื่มดื่มนะดื่มผลชนิดนะคะส่วนเฉมอมแปลว่าอะไรคนเนี่ยชอบที่จะดื่มอะไรนะคะคนชอบดื่มอะไรถามทั่วไปเลยคนชอบดื่มอะไรดื่มน้ำดื่มนมดื่มอะไรก็แล้วแต่นะคะดื่มชาดื้นมอย่างนี้ อา่ะตอบตอบก็ง่ายมากเลยค่ะออกเสียงตามวอสสีฮวนเธอวอสสีฮวนเธอนะคะวอสสีฮวนเธอก็คืออะไรชาเนี่ยชอบดื่มตามด้วยเครื่องดื่มที่ชอบสีชมติเราซื้อชอบดื่มชานมไข่มุกอะชานมไข่มุกนะคะภาษาจีนคือเจินจูหนชานะเจินจูหนชานะคะเจินจูหนชาก็คืออะไรชานมไข่มุกนั่นเองนะคะเจินจูหนชาแล้วก็บอกว่าอะไร 我喜欢喝珍珠奶茶，OK เคไหม我喜欢喝珍珠奶茶。ง่ายไหมง่ายแล้วถ้าสมมุติค่ะเราสื้อนุก็ไม่รู้อีกแล้วนะคะว่าอะไรว่าคําศัพท์อันนั้นน่ะคะ่ะแค้วคำหนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าคําศัพท์อันนั้นนะ่ะมันเรียกว่าอะไรนะคะสมมติหนูอยากกินน้ําผลไม้ปั่นอ่ะหนูอยากกินน้ําผลไม้ปั่นนะคะสมมติน้ําอะไรดีล่ะน้ํา น้ำแตงโมเออแตงโมปัตนะคะหนูไม่รู้ว่ามันคืออะไรหนูก็บอกว่าซีฮวนเธอน้ำเต้โมเพราะว่าซีฮวนเธอน้ำแตงโมแล้วคนจีนก็จะงงว่าน้ำเต้โมคืออะไรแล้วก็แค่เปิดรูปไปดูว่าอา๋ออันนี้คือน้ำเตงโมแต่มันอร่อยมากนะคนจีนชอบมากนะคะน้ำเตงโมน้ำมะม่วงที่แห่นนะไอคอนสยามขายเต็มเลยนะคะน,น,มมน้ำเต้โมน้ำมะม่วงน้ำอะไรพวกเนี้ยชอบมากนะคะหมดยังอ่ะหมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คืออะไรอันนี้ก็คือประโยชน์ที่ใช้ ได้ตลอดเลยนะคะอ่าโอเคไหมอ่าเพราะฉะน,นั้นเดี๋ยวเราซื้อถามพวกหนูดีกว่านะคะเราซื้อถามพวกหนูดีกว่าแล้วให้หนูตอบเราซื้อมานะตอบเราซื้อมานะคะโอเคไหมหนึ่งสองสามนี่เออตอบเราซื้อมานะเราซื้อถามนะคะให้หนูตอบเราซื้อมานะคะโอเคไหมอ่ะโอเคนะคะเป็นหนึ่งสองสามนี่ทานแล้วมั้ยนี่ ชิฟัน了吗ตอบเลยค่ะว่าอ่ะถูกต้องนะคะเป็น w อร์ชิวฟันหรอกถัดมาคำถามถัดมาค่ะเราซื้อถามว่านี่สีฮวนชิ่งฉ่ำผู้ตอบเราซื้อมานะนี่สีฮวนชิ่งฉ่ำ ต่อเงี我喜欢吃星空้ย吃องนะคะ，王思欢说：“，咱们说新词，和、啊，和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  อะไรพวกนี้ก็ได้นะคะจะเคยอื่นก็ได้นี่โอเคไหมทุกคนเก่งมากเลยนะคะอันนี้คือประโยชน์ที่ใช้ได้จริงใช้ได้ตลอดชีวิตเลยนะคะชีวิตบนโลกนี้จะใช้งไงก็ใช้ได้หมดเลยนั่นเองนะคะเอาไปฝึกเอาไปฝนก,กันนะคะโอเคไหมอ่าโอเคนะคะอันนี้ก็คือเป็นข้อมูล,ลเล็กๆน้อยๆนะคะจากคอสอะไรคะ่ะคอสจากศูนย์ข้งวูพจินได้นั่นเองนะเราซื้อค่ะได้นะไปไหนนะคะ อ่ะเราซื้อบอกก่อนโปรโมทนิดหนึ่งนะคะไม่โปรโมทไม่ได้นะฮาฮนะคะโอเคอ่ะคอสค่ะจากศูนย์ก็พูดจีนได้เราซื้อขอเอาขึ้นตรงนี้เลยแล้วกันนะคะใหญ่ๆไปเลยนะแมันจะไม่เห็นราคาราคาตรงนี้กันนะคะอ่ะ หม <t> ือนหัวอะไรแล้วกันนะคะอคอสจากส่วนก็พูดจีนได้นะคะอันที่เรียนไปคืออะไรเป็นตัวอย่างเน,นื้อหาของคอสจากส่วนก็พูดจีนได้นะทําไมเราถึงทำไมเราซื้อถึงทําคอสนี้ขึ้นมาล่ะคะบอกก่อนนะว่าคือเราซื้อนเนี่ยได้สอนนะคะนักเรียนมาเป็นพันคนแหละนะคะได้ม,มาเป็นพันคนจริงๆนะคะทั้งออนไลน์ด้วยทั้งแบบที่ตั้งด้วยนั่นเองนะคะพอคราเนี้ยะะออเราซื้อได้สอนแหละเราสรู <S <S <ๆ>้สึกว่าเฮ้ยปัญหาของเด็กๆอะคะ่ะที่มาเรียนกับเราซื้อเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเขาต้องการสอบให้คะแนนดีนะปัญหาจริงๆของเขาก็คือเขาอะค่ะไม่มีความมั่นใจที่จะพูดหรือพอม,มั่นใจปุ๊บมันกลายเป็นว่าอะไรไม่มีพื้นที่ให้เขาในการพูดไม่มีพื้นที่ให้เขาในการพูดหมายถึงอะไรอาจจะโรงเรียนไม่สนับสนุนเลยอาจจะที่บ้านไม่เอื้อมหน่อยหรืออะไรพวกนี้ค่ะแล้วซื้อก็เลยได้สร้างคอร์สนี้ขึ้นมาคือจากศูนย์เขาพูดจีนได้มันเหมาะสําหรับใครล่ะคะมันเหมาะสําหรับคนที่ทําไม คนที่ไม่มีพื้นฐานเลยและต้องการที่จะก้าวเข้าสู่วงการจีนก็คือมือใหม่ที่จะเข้ามาเรียนจีนนั่นเองนะคะหรือใครที่เรียนจีนมาแล้วหนูก็ยังจําไม่ได้แล้วค่ะหรือยังพูดไม่ได้หรือมันตั้งแต่อนุบาลประถมมัมธยมพวกเนี้ยค่ะนานมากๆอยู่เลยมานานมากๆแหละหนูก็ยังแบบว่าก็ย,ยังพูดไม่ได้สักทีหนึ่งนะคะมันต่อคอน,นี้ตอบโจทย์มากนั่นเองนะคะเราระจะบอกเลยค่ะว,ว่าวิธีการที่จะพูดจีนยังไง ให้เหมือนคนจีนหรือวิธีพอหนูกลับบ้านไปแล้วปุ๊บหนูไม่รู้จะใช้กับใครอย่างเงี้ยเหล่าซื้อก็จะบอกวิธีเหมือนกันว่าเอ๊ะเราจะคงความที่เราจะอยู่ในเขาเรียกนะสถานการณ์ที่เป็นคนจีนยังไงนะคะสถานการณ์ที่พูดจีนยังไงนั่นเองนะอ่าเหล่าซื้อนะคะจะให้เล่นทุกวันจันทระะ์นนะาช่วงสองทุ่มถึงสามทุ่มนะคะช่วงนี้นั่นเองนะเพราะอะไรที่มันเป็นช่วงนี้เนาะเพราะว่า คนที่ทํางานนะคะคนที่ทางานบางคนอย่างเงี้ยเขาก็ไม่อยากเรียนเสาทีเพราะอะไรไหมเพราะบางครั้งเสาทีเขาอยากนอนนะคะเขาก็อยากนอนเขาไมา่ไม่ขี้เกียจเรียนะรอกเนรมก็ขี้เกียจเรียนอะไรเนี้ยเอาเรเาซื้อก็เลยเอาเพราันเป็นกา,าราขาแล้วกันนะคะเอางั้นกา,ารลาขาแล้วกันนั้นเองนะคะก็คืออะไรทางานเลิกงานเสปปปร็จปุ๊บไหนๆเราก็เหนื่อยไปแล้วเราะงั้นเราขอสูบฉีดด้วยการแบบเฮ้ยเพิ่มสมองตัวเองมันยังมีความกระปี้กระเป๋าอยู่อ่ะเข้าใจผิลป่ะเออมีความกระปี้กระเป๋าอยู่นะคะงั้นก็เลยเอา สองทุ่มงสามทุ่มไปเลยนั่นเองนะคะหรือสาหรับนักเรียนก็ได้นะนักเรียนนะคะหรือคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองคนไหนนะคะที่เข้ามาดูไลฟ์นี้นะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเออหน้าให้ลูกเรียนจังนะคะน่าให้ลูกเรียนจังเลยนะคะเอ,อช่วงสองทุ่มสามทุ่มก็ได้นะคะโอเคแม้เรา้อน,นะคะให้เลๆๆวลาจุดยี่สิบชั่วโมงในัยี่สิบชั่วโมงนะคะในตลอดยี่สิบชั่วโมงเนี้ยพวกเราอะคะจะได้อะไรบ้างนะคะก็คือหนึ่งคือพื้นฐานเราอะจะแน่นขึ้น ผิดอินใครที่งงมาตลอดชีวิตค่ะพูดยังไงเราซื้อจะสอนขี้คลายมันออกมาโอเคไหมและเขาซื้อเขาจะเพิ่มคําศัพท์เพิ่มคำศัพท์ภาษาจีนคันในชีวิตประจำวันให้เรานะคะบางคนยังไม่รู้เลยค่ะกินข้าวพูดยังไงนอนยังไงตื่นยังไงยังไม่รู้เลยแปงฟันพูดยังไงก็ยังไม่รู้เลยภาษาจีนนะคะเพราะอะไรเพราะเราไปมัวแต่เรียนอะไรก็ไม่รู้ที่มันไม่ได้ใช้เราไปทำไมใช้สอบอย่างเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเราซื้อเนี่ยได้สร้างคอร์สนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนได้พูดและเข้าใจและสามารถสื่อสารกับคนนจจีได้ริงๆ นะคะอ่าโอเคอันนี้นะคะจํากัดแค่ที่สบชนั่งเท่านะั้นนะยี่บชนั่งเท่านะั้นนะคะเรียนเริ่มเรียนวันแรกค่ะคือเรววันที่2ี่สิบพฤษภาคม2สิพฤษภานะคะเรียน20บชั่วโมงในวันที่20พฤษภา,ภา,ะะภาและราคาค่ะก็ต้องไม่ใช่20บาทนั่นเองนะคะราคาค่ะขึ้นเลขสองอย่สองนเรยแปดสตลอดทางคอร์สนี้นะคะเคยไหมตลอดทางคอร์สนี้นะคะสมัครเลยนะสมัครได้เลยนะคะทางที่ไลน์แอดหล่อชูแพรว่นะน้ามันจะมีข้างบนเนี่ย ไลนแอดหลอชีพแหนนะคะหรือจะทักอินบ็อกเข้ามาก็ได้หรือจะสแกนก็ได้เดี๋ยวเราจะส่งลิงก์อะไรพวกนี้ไปให้นะคะถ้าใครสนใจกดสนใจด้านล่างได้เลยนะคะถ้าใครดูย้อนหลังก็ยังเป็นราคานี้นะคะเออถ้าใครดูหลังก็เขียนสนใจมาก็ได้เดี๋ยวเราซื้อทักไปโอเคไหมอ่าโอเคนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เซียร์เคค่คะบ๊ายบาย